สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโรงเรียนของฉัน และในวันนี้นะคะเป็นวันแรกของสัปดาห์ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับชื่อของโรงเรียน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เด็กๆฟังเพลงแล้วเด็กๆอยากมาโรงเรียนไหมคะ มาค่ะ เรามารู้จักชื่อของโรงเรียนเรากันดีกว่านะคะ ชื่อโรงเรียนของเราชื่อว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดสุวรรณนะคะ ตั้งอยู่หน้ากรมการปกครองคลองเก้านะคะ ตำบลบึงทองหลาง อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ ต่อไปมาดูสัญลักษณ์ของโรงเรียนเรา เด็กๆเห็นไหมคะ สัญลักษณ์ในวงกลมจะมีรูปช้าง แล้วก็จะมีต้นไม้หนึ่งต้น เขาเรียกว่าต้นทองหลางลายค่ะเด็กๆ ต่อไปมาดูคุณครูประจำศูนย์นะคะ คุณครูท่านแรกชื่อคุณครูสิณีนาฏเทศชู หรือว่าคุณครูอินะคะ คุณครูท่านที่สองชื่อว่าคุณครูจริญญาเผ่าบริบูรณ์ หรือว่าคุณครูเล็กค่ะ เด็กๆได้ทราบแล้วนะคะว่าโรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไร สัญลักษณ์คืออะไร สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอีกับคุณครูเล็ก ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในวันพรุ่งนี้ เด็กๆมารอกันเลยค่ะ ว่าเราจะเรียนในเรื่องอะไรกัน วันนี้บ๊ายบายค่ะ